ธุรกิจที่มีผลกระทบโดยตรงเลยนะคะ ก็คือธุรกิจร้านอาหารจีนหรือว่า take away อาหารของคนจีนเนาะ ดูสิคะ handgel หมดเกลี้ยง shelf เลยค่ะ เหลือแค่น้ำยาล้างมือแค่บางยี่ห้อนะคะ คือของลงมาปุ๊บคนก็แย่งกันซื้อเลยค่ะ ถ้าไปทันก็คือทัน ถ้าไม่ทันก็คือหมดเกลี้ยงเลยเนาะ
Yeah.
<laughs> Yeah.
No, no problem with coronavirus here.
Yeah, in Scarborough, in England.
In Scarborough, no problem.
Yeah, and people, I don't see anyone wearing masks or anything. It doesn't, still happy people going out shopping and eat.
No. No. Well, the doctors are saying that the masks don't work.
Yeah, so
So,
are you frightened of this virus?
No.
So just keep your hand clean, that's it, yeah?
Yeah, I'm not frightened.
Yeah.
Just keep washing your hands, hot water, soap.
Yeah.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตูมตามนะคะจากช่อง ChaneeSeatan เนาะ วันนี้นะคะตามพามาดูบรรยากาศที่อังกฤษค่ะ ในสถานการณ์ที่โรคระบาด ไวรัสโคโรนาระบาดเนาะหรือว่าโควิด-19 ระบาดเนาะ มาดูว่ามันกระทบกับเมืองที่ตามอยู่ไหม ตามก็อยู่เมืองเล็กๆนะคะ ติดทะเลแล้วโชคดีที่แบบว่า ลมมันโกรกแล้วแบบ อากาศค่อนข้างที่จะถ่ายเทสะดวกอะค่ะ ผู้คนเขาก็ตื่นตัวนะ ก็ให้ความสำคัญกับการล้างมือแล้วก็ทำความสะอาด อะไรอย่างเงี้ยกลัวการติดเชื้อแต่ก็ไม่ถึงกับ ปิดตัวปิดแบบ หวาดกลัวมากมายอะไรเงี้ยค่ะ คนเขาก็ยังออกมาช้อปปิ้งใช้จ่าย ใช้สอยเนาะ ไปดูกันค่ะว่ากระทบอะไรบ้างเนาะ วันนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 7 เดือนมีนาคม 2020 นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูร้านที่เขาขาย ของใช้แบบประจำวันของใช้ในบ้านนะคะ เพราะปกติแล้วถ้า เราหาซื้อพวก handgel นี่มันจะขาดตลาดค่ะ เพราะว่าคนเขาซื้อกักตุนแล้วก็ น้ำยาล้างมือนี่จะหมด shelf เร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวลองไปดูว่าวันนี้ร้านที่ตามเคยซื้อ จะมีของลงไหม นะคะ
Say no more.
Sorry sorry เห็นไหมคะ ของลงปุ๊บนี่ก็ไปเลยค่ะ ไม่ค่อยมี ผู้คนก็ยังออกมาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ไม่มีใครเก็บตัวแล้วก็ ถึงขนาดแบบไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าคนที่เนี่ยเขาจะไม่ใส่หน้ากากกันเลยค่ะ เพราะว่า คือถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่สบายหรือว่าเป็นหวัดเขาก็จะกักตัวเองอยู่ที่บ้านหรือว่า ไม่ไปสัมผัสมือหรือว่าไม่ไปกอดไปจูบไปคิส คนอื่นเพื่อที่จะเผยแพร่เชื้อหวัดไข้หวัดอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเมืองต่างจังหวัดเล็กๆเนาะ มันไม่เหมือนกับเมืองใหญ่ๆที่แบบว่าต้องใส่หน้ากากกันขนาดแบบแออัดขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวตามจะพาไปดูอีกที่หนึ่งที่ไปได้ handgel มาวันก่อนเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะดูซิว่าวันนี้เขา จะมาไหมจะมีอีกไหม จะหมด shelf หรือเปล่าเนาะ ดูสิคะทุกคน handgel หมดเกลี้ยง shelf เลยค่ะ พอของลงปุ๊บก็ไปปั๊บเลยค่ะหมดเกลี้ยงปั๊บเลยเหลือแค่น้ำยาล้างมือไม่กี่ยี่ห้อเอง ธุรกิจที่มีผลกระทบโดยตรงเลยนะคะก็คือ ธุรกิจร้านอาหารจีนหรือว่า Take away อาหารของคนจีนเนาะเพราะว่าเชื้อโรคโคโรนา มาจากประเทศจีนใช่ไหมเมืองจีน แต่ก็คือคนจีนที่เขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่นี่ วัตถุดิบอะไรก็ใช้ของที่อังกฤษอะแล้วก็คนเขาก็อยู่ที่นี่เขาไม่ได้เดินทางกลับไปจีนอะไรเงี้ยก็ยังกระทบคือคนอังกฤษไม่ไปกินข้าว ไม่ซื้อของอาหารจากร้าน Chinese Takeaway เลยค่ะ เนาะแล้วก็ร้านอาหารที่ตามไปช่วยอยู่ก็กระทบนิดหน่อยก็คือยอดลด นิดหน่อยค่ะไม่ถือว่าเยอะค่ะคนก็ยังมากินอยู่เพราะว่า เราเป็นร้านอาหารไทยเนาะ เดี๋ยวมาดูธุรกิจอื่นว่าเขากระทบไหม สวัสดีค่ะ Hi Paul
So we can't.
สวัสดีจากช่องชนีสีแทนนะคะ Can I interview you
Mm. Do I have to turn my phone off then?
from virus corona
Say that again.
From coronavirus?
Coronavirus?
Yeah.
What about it?
Oh, is that make your barber shop quiet?
No.
No, it doesn't affect anything.
No. No. I don't really think it's a big problem.
Still busy.
Yeah.
People still come and
Yeah, but not now. We're quiet now. Lunchtime.
now for lunch.
Yeah.
<laughs> Yeah, so
No, no problem with coronavirus here.
yeah, in Scarborough, in England.
In Scarborough, no problem.
Yeah, and people, I don't see anyone wearing masks or anything. It doesn't.
No.
Still happy people going out shopping and eat.
No. Well, the doctors are saying that the masks don't work.
Yeah, so
So,
are you frightened of this virus?
yeah. No.
So just keep your hand clean, that's it, yeah?
Yeah, I'm not frightened.
Yeah.
Just keep washing your hands, hot water, soap.
Yeah.
Keep living your life, folks.
Yeah, okay.
<laughs>
<laughs> Thank you, Paul. เมื่อกี้manager ร้านนะคะ ถามเจ้าของร้านนิดนึง <laughs> ผลกระทบกับโคโรนาไวรัส
ภาษาไทยหรืออังกฤษคะ
ภาษาไทยก็ได้ค่ะ
ไทยเอาอังกฤษ ไทยใช่ไหม
เยียไทย
ก็กระทบนะกระทบนิดนึง
กระทบยังไงมั่งคะ
คนไม่เข้ามาใน town ค่ะ
อ๋อค่ะ
คนจะอยู่แต่บ้าน
แต่เมื่อกี้คนเต็ม town เลยนะ <laughs> เมื่อกี้
เอ อเหรอไม่ได้เข้าไปใน town ก็อาจจะมีนิดหน่อย
หมายถึง น้อยลงเนาะใช่นิดหน่อย
เอออาจจะน้อยลงเพราะคนแก่ก็อาจจะกลัวหน่อย
ใช่ส่วนมากคนแก่คนที่อ่อนแออยู่แล้วเนาะ
เออ แต่มันก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคาดคิดไว้
no ไม่ได้น่ากลัว
เพราะเราอยู่ในเมืองที่อากาศถ่ายเทสะดวกเนาะเมืองทะเลแล้วก็แบบ
ใช่ อื ม อืม
คนก็ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาดอยู่แล้วเขา
ใช่
คนที่นี่เขามีระเบียบวินัยคือถ้าเขาไม่สบายเขาจะเก็บตัว
อืม
เขาจะไม่ออกไปเผยแพร่อะไรเงี้ยเนาะ
อื ม ล้างมือกินอาหารดีๆออกกำลังกาย
ค่ะค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
Thank you.
ของขาดตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นตามก็ไปได้ Travel ขวด แบ่งเล็กๆนะคะ เอามาเติมเอามาใส่กับ ขวดใหญ่ที่เรามีแล้วเนาะเวลาเราไปไหนเราก็พกพา เราก็ใช้ handgel ตัวนี้นะคะทำความสะอาดมือเนาะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ตามก็ได้ handgel นะคะ ขนาดพกพาไปไหนก็ ใช้ handgel นะคะ ทาเป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อได้ทุกที่นะคะ ฝากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะดูแลความสะอาดเนาะแล้วก็ทานอาหารที่ปรุงสุกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ